นางสาวปัทมาพร รัตนดิลก ณ ภูเก็ต ทีมโฆษก คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ระบุถึงการประกาศยกเลิกการห้ามออกนอกเคหสถานหรือว่าเคอร์ฟิวว่าเป็นการประเมินร่วมกันของฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายปกครองและพบว่าไม่ปรากฏความเคลื่อนไหวในลักษณะต่อต้านและสถานการณ์เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติจึงต้องการสร้างบรรยากาศผ่อนคลายให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวแต่ว่าทางคสช.นั้นอาจจะพิจารณากลับมาประกาศเคอร์ฟิวได้อีกเป็นรายพื้นที่หากพบว่าพื้นที่ใดมีการเคลื่อนไหวที่กระทบต่อความมั่นคง พร้อมย้ำนะคะว่าขณะนี้ยังมีกฎอัยการศึกควบคุมทุกพื้นที่แต่ว่าจะเน้นใช้กฎหมายปกติดำเนินการกับผู้ที่กระทำผิดกฎหมายนะคะทั้งนี้ยังพบว่าในช่วงการประกาศเคอร์ฟิวสถิติการกระทำผิดกฎหมายทั้งการจราจรการพนันและอาชญากรรมนั้นลดลงจึงขอให้ประชาชนนำสิ่งดีที่ปฏิบัติในช่วงประกาศเคอร์ฟิวมาใช้ต่อไปเพื่อสร้างบรรยากาศของเมืองให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ ขณะที่พันเอกวินไทยสุวารีย้ำนะคะว่าการยกเลิกประกาศเคอร์ฟิวเนื่องจากไม่ปรากฏเหตุความรุนแรงและประชาชนเริ่มมีความปลอดภัยมากขึ้นคงเหลือเพียงการลักลอบครอบครองอาวุธสงครามที่ต้องเฝ้าระวังและกวดขันด้วยความเข้มงวดต่อไป หากสถานการณ์ความสงบเรียบร้อยสามารถคงระดับในลักษณะนี้ได้ แต่ถ้าไม่สามารถคงระดับเช่นนี้เอาไว้นะคะก็คงต้องพิจารณาการประกาศเคอร์ฟิวมาเสริมอีกครั้งดังนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ค่ะ โดยที่ผ่านมาต้องขอขอบคุณประชาชนที่เข้าใจในความจำเป็นในการใช้มาตรการต่างๆรวมถึงให้ความร่วมมือกับคสช.เป็นอย่างดี ทั้งนี้นะคะคสช.มีประกาศฉบับที่ หกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้ยกเลิกการห้ามออกนอกเคหสถานทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากประกาศเคอร์ฟิวทั่วราชอาณาจักรเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ